นะครับ สิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้เป็น point of view ที่มาจากนะครับพุงตุ้มอ่าพุงตุ้มคือตัวนี้นะครับพุงตุ้มตัวนี้ ซึ่งมันไม่มีข้อเรียกว่าข้อข้อความอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีแต่ภาพอย่างเดียวนะครับ มีภาพภาพอย่างเดียว แล้วก็เป็นรูปภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกไปแล้วว่าเห็นอะไรในภาพมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เอาละเมื่อคลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าในเรื่องของการขยายมุมมองเวลาอ่านภาพอ่านยังไงนะครับ ภาพนี้ครับ นี่เนี่ยภาพนี้เนี่ยผมเห็นอะไรในภาพผมเห็นเด็กกำลังจับกบอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดที่สะดุดตาผมก็คือกบตัวนั้นครับ กบตัวนั้นเนี่ยสะดุดตาผมมาก เวลาผมทำอะไรเนี่ยผมก็จะดูว่าเอ้ยแล้วหนึ่งนาทีก่อนภาพนี้เนี่ยเด็กต้องมีความเขาเรียกว่าความกล้า ความกล้าที่จะ หยิบมันนะครับ ความกล้าที่จะหยิบมัน แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากหนึ่งนาทีนี้ผ่านไป เด็กจะปลดล็อกตัวเองครับ จะปลดล็อกตัวเอง เพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาได้ทำแล้ว ก็คือกล้าที่จะจับมันนะครับ มีอะไรขาดหายไปไหม คงไม่มีอะไรขาดหายไปครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะต้องเอาไปใส่ตะกร้าหรืออะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าผมจนผมผมอยากเติมเต็มก็คือ ยื่นมือไปรับครับ ยื่นมือไปรับจากเด็กคนนั้น นะครับ ให้เขาเอามาใส่มือเรา นะครับ ผมชอบมากก็คือเด็กคนนี้ดูแววตาสิครับ มีกล้าคนมีความกล้ามากนะฮะ มีความกล้ามากแล้วกล้าที่จะจับกบนะครับ กบก็ไม่ได้สะอาดอะไรนะ กบก็ไม่ได้สะอาดอะไรนะนะนะครับ ดูสิ ดูสินะฮะ ไม่ได้สะอาดอะไรนะ เขามันก็แบบ แบบว่าโอ้โห แบบดูแล้วแบบ อืม โอ้โห พอสมควรเลยทีเดียวแหละนะครับ ผมชอบนะครับ อารมณ์ของน้องตอนนี้ก็คืออยากท้าทาย อยากเรียนรู้นะครับ มีความรู้สึกผมคิดว่าน่าจะเป็นความรู้สึกที่แบบอยากเรียนรู้อะนะครับ แล้วก็มีความทรงจำที่ผุดมาไหม ผมเคยไป เขาเรียกว่าจับกบ ตอนอายุประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็ไปกับพี่ๆคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาอยู่ในนะครับ อยู่ในศึกษาอยู่แถวแถววิทยาลัยวิทยาลัยพละนะครับ ก็ไปเคยจับกบอย่างเงี้ยนะครับ ไปจับแล้วก็เอามาให้พี่เขานะครับ แต่ก็ไม่ได้ทานนะครับ เราก็ไปช่วยพี่เขาจับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์วัยเด็กมันกลับมา อารมณ์วัยเด็กมันกลับมา พี่ดู พี่ดู พี่ดูเนี่ย ความคิดผมเนี่ยมันไปนะ อารมณ์จินตนาการวัยเด็กมันกลับมา นี่ครับ คือภาพนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่คือภาพกบนะ นะครับ ภาพต่อไปครับ ภาพต่อไป ผมขออนุญาตเลือกก่อน เลือกก่อน เลือกก่อน ปิ้ว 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 แน่ ภาพนี้ ว้าว เอาละ มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ผมเห็นภาพอะไรครับ ผมเห็นคนนั่งอยู่ในรถเมล์นะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีคนหลายๆคนที่นั่งร่วมไปกับเขา มันประกอบด้วยรูปทรงก็คือแสงสีเสียงและเงาเป็นไงบ้างครับ แต่ละคนต่างหน้าบึ้งนะฮะ ต่างหน้าบึ้งต่างไม่มีอารมณ์เลย ไม่อยากจะพูดกับใครอยู่คนเดียว เฮ้ย